ทุกคนคะนี่เลยมาแนะนำนะคะ โปรตีนนะคะ โปรตีนที่แม่เลือกนะคะ ทุกคนโปรตีนที่สาวๆเขาเลือกกันนั่นเองนะคะ คือโปรตีนของโบต้าพีนั่นเองนะคะ โปรตีนของโบต้าพีตัวนี้จะเป็นโบต้าพีโปรตีนโบต้าพีพัทนะคะ ทุกคนโบต้าพีโปรตีนกับโบต้าพีพัทเขาเป็นโปรตีนเสริมกินคู่กันนะคะ ทุกคน โบต้าพีโปรตีนเขาจะเป็นโปรตีนล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เป็นโปรตีนถั่วสี่ชนิดทุกคนโบต้าพีพัทจะเป็น มีสารอาหารอย่างอื่นเพิ่มเข้ามาเอามากินเสริมคู่กับโปรตีน เบสนะคะทุกคนช่วยกันทำงานได้ดีมากทุกคนตัวนี้จะช่วยทำให้เราสร้างมวลกล้ามเนื้อรักษามวลกล้ามเนื้อช่วยเร่ง burn เร่ง lean เร่งการเผาผลาญไขมัน ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอทุกคนช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ช่วยซ่อมแซมทุกส่วนที่เป็นเซลล์นะคะ ช่วยซ่อมแซมทุกส่วนที่เป็นเซลล์นะคะ อันนี้ขอย้ำนะคะทุกคนเป็นโปรตีนเพื่อสุขภาพนะคะ มาในรูปแบบของแคปซูลนะคะ ทุกคนไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะ ขอย้ำนะคะว่าไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะคะ เป็นโปรตีนเพื่อสุขภาพนะคะ ทุกคนนะ คนกินแล้วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน คนท้องคนให้นมบุตรทานได้ คนเป็นเบาหวานเป็นความดันทานได้นะคะ ทุกคน แนะนำให้กินคู่กันโปรตีนเบสโปรตีนพัทนะคะ กินเพื่อสุขภาพได้ กินเพื่อรักษาหุ่นได้ กินเพื่อปั้นหุ่นได้ เอาที่เราสะดวก อยากได้สูตรไหนอยากได้แบบไหน ทักเข้ามาถามได้ อยากได้สูตรเพื่อสุขภาพถามได้ อยากได้สูตรรักษาหุ่นถามได้ อยากได้สูตรปั้นหุ่นถามได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำตลอดการทานนะคะ แล้วตัวนี้จิวยังรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ ทุกคน จิวยังรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ อันนี้จิวกินเองทุกคน จิวกินเองนะคะเนาะเพื่อสุขภาพทุกคนดู ผมคุณแม่ลูกสองนะคะ ผมคุณแม่ลูกสองโดยปกติเป็นคนผมน้อยอยู่แล้วนะคะ แต่ผมแข็งแรงมากจนไว้ยาวได้ขนาดนี้นะคะ ทุกคน แต่เดี๋ยวจะตัดผมแล้วนะคะ จะตัดผมแล้วก็เลยปล่อยผมโชว์นิดนึงนะคะ จะตัดผมจะเปลี่ยนลุคแล้วก็เลยปล่อยผมโชว์นิดนึงนี่เลยทุกคน ผมคุณแม่ลูกสองนะคะ ผมคุณแม่ลูกสองนะคะเนาะนี่เลยทุกคน กินโปรตีนเข้าไปแข็งแรงทั้งผมทั้งเล็บนะคะ แข็งแรงทั้งผมทั้งเล็บนะคะ ทุกคนเป็นโปรตีนที่แม่เลือก และก็ยินดีแนะนำแล้วก็บอกต่อกับทุกท่านนะคะ ทุกคนใครอยากหันมาดูแลสุขภาพ หันมาดูแลหุ่นนะคะ ทุกคนจิวแนะนำโปรตีนของโบต้าพีนะคะ ทุกคนนี่เลยซองม่วงซองม่วงพ่วงซับนะคะซองม่วงพ่วงซับนะคะ จัดเข้าไปเลยค่ะ กินแล้วมีแต่ดีกับดี กินทุกวันดีทุกวันแน่นอน